สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำแปลงผักนะคะ แต่ว่าเราทำจากกระเบื้องมุงหลังคานะคะ ก็เริ่มแรกเราก็ขุดดินออกก่อนเนาะ แล้วก็จับระดับน้ำเลยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ทำแปลงให้ตรงกัน แล้วก็ขุดดินออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางกระเบื้องลองดูว่าเราจะเอาความสูงกระเบื้องประมาณนี้มันจะได้เท่ากัน เขี่ยดินออก กระเบื้องเขาจะมีลอนที่สามารถทาบกันได้เหมือนมุงหลังคาเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูให้มันแนวตรงแนวกับแนวเส้นแดงเนี้ยค่ะ เห็นแล้วก็ใช้ไม้ตีๆให้ลงเท่าๆกันนะคะ ค่ะ เขาจะมีมุมที่เขาขนาบเขาเรียกว่าอะไรทับกันพอดีนะทุกคน แล้วก็ขุดเพื่อวางชิ้นต่อไป เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ วางตามแนวตรงไปเรื่อยๆ ก็กบดินนะคะ กบดินตรงนี้ต้องเน้นให้มันแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ให้กระเบื้องมันโยกเยกนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ดินข้างในเยอะมากเลยค่ะ เราต้องให้แน่น แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน จนเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเนาะ แต่เราก็จะค่อยๆทำค่อยๆจับ ทุกคนไม่ต้องรีบนะคะ ก็คือเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้ารีบแล้วเดี๋ยวงานออกมาไม่สวย <laughs> เพราะว่ามันจะอยู่กับเรานานมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ก็เหลือตกแต่งรอบขอบแปลงนิดๆหน่อยๆ ก็คือกบดินรอบขอบแปลง เนี่ยค่ะ กบปรับระดับน้ำ ส่วนข้างในแปลงอะค่ะ เราจะขุดลงไปประมาณลึกประมาณสัก 50 เซนนะคะ เพราะว่าเราจะใส่พวกเศษใบไม้เศษวัสดุหรือว่าเศษกาบมะพร้าวหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเราทำมาหลายแปลงแล้วเนาะ แต่แปลงเนี้ยพวกเศษใบไม้เศษวัสดุเรามันหมด เราก็เลยมีแค่กาบมะพร้าว เราต้องการให้มันระบายน้ำดีด้วยค่ะทุกคน เราไม่อยากให้มันเก็บน้ำไว้เยอะ แล้วก็อุ้มน้ำไว้ด้วย เราก็ใช้กาบมะพร้าวพอดี บ้านเราอยู่ใกล้โรงงานมะพร้าวค่ะ แต่ว่าเราจะเรียงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใส่แบบไม่ได้เรียง ปรากฏว่าดินมันยุบค่ะทุกคน ดินมันยุบตามร่องมะพร้าวไปอะค่ะ เยอะ เราก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเรามาเรียงมะพร้าวสวยๆ สวยที่สุดแล้วนะคะอันเนี้ย <chuckles> ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เรียงเข้าตามช่องว่างที่เขาพอได้ มันจะช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ช่วยระบายน้ำ ในทางกลับกันมันก็อุ้มน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วย ก็เรียงเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณคืบนึงค่ะทุกคน เราก็จะใส่ ขุดดินจากแปลงนั้นนะคะ มาใส่แปลงนี้ เป็นเศษหญ้า เนาะ ก็เอาเศษหญ้าเศษอะไรใส่ลงไปก่อน ประมาณสักให้เหลือประมาณสัก 2-3 นิ้ว เราก็จะใส่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็นี่แปลงนี้เราจะใส่ทั้งต้นกล้วย ต้นมะละกอที่มันตายอยู่ในสวน เราก็จะใส่ดินสวยๆเมื่อกี้ เศษหญ้าเราใส่
ตุ้งเตะ
ข้างล่างก่อนเนาะ แล้วก็ดินสวยๆ แล้วก็เอามาใส่แปลงนี้ อันนี้ค่ะ ปรุงดินเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นดินร่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ก็อาจจะใส่พวก วัสดุปลูก เช่น ขี้หม้อกอง แกลบ ขี้วัว นะคะ ช่วยได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ต้นแบบและตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ